จะสังเกตได้ว่าบลูทูธปิดอยู่นะ
พุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการะธัมมังอภิปูช
ลำโพงเหนี่ยวนำรุ่นอัปเกรดที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะมีขนาดลำโพงที่ใหญ่ขึ้น วิธีการใช้งานนั้นง่ายมากๆ แค่กดปุ่มเปิดเครื่อง
Sensing mode.
จากนั้นก็เปิดเพลงในมือถือโดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธใดๆทั้งสิ้น
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาทมิสวากขาโต
หลักการทำงานของมันก็คือตัวขาตั้งตัวนี้จะเป็นตัวขยายเสียงจากลำโพงที่มือถือของเรา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมภะคะวะโตอะระ
แต่ถ้าเราวางแนวนอนแบบนี้ มันจะขยายเสียงไม่ได้ ส่วนใครที่อยากวางมือถือให้เป็นแนวนอนให้ใช้โหมดบลูทูธแทนโดยการกดปุ่ม power หนึ่งครั้ง
Bluetooth mode.
เพื่อเข้าสู่โหมดบลูทูธ
Connected.
จากนั้นก็วางมือถือแนวนอนและเล่นเพลงตามปกติ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ใครที่อยากได้จิ้มสั่งที่ตะกร้าหรือลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะ